อยากยกเขา มันจะลงแม่เสีย เสียบตูดฟ้าเสียบตูดฟ้า ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ทำใจทำใจ คนเยอะ
ขอเจ้าบ่าวใส่ตูด เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวบอกว่าขอใช้เพื่อนเหมือนเดิม ขอตัวแทนเพื่อนนะคะ
ข้างหลังเขามาช่วยได้นะ ข้างหลังเขามาช่วยได้
เอาจริงเหรอพี่
เราจะได้เพิ่ม เพิ่มความกล้า อ้าว ไป เพลงมาแล้ว อ่าหนึ่งไป ชะชะชะเออเออ เออย่อกว่านี้ได้ไหมคะย่อนิดนึงเออเออเออ ขอแรงอีกนิดนึง
เอาไปน้องใส่เลย
หันหน้ามา อ่าโอเคนับหนึ่งสองสามเออเออเออ ชะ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 
มาแล้ว สามคนนี้
เคลื่อนมาถึงด้านหน้าพิธีการแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะขบวนรถแห่เป็นรถบิ๊กไบค์และรถซุปเปอร์คาร์ค่ะจัดมาอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติสมฐานะมากๆและในวันนี้นะคะเจ้าบ่าวค่ะก่อนที่เขาจะเข้าสู่พิธีการจะต้องมีการมาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียนเชิญเจ้าบ่าวและคุณพ่อคุณแม่ด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่เจ้าสาวอยู่รอด้านหน้าพ่อเลยค่ะ เจ้าบ่าวยืนข้างคุณพ่อและคุณพ่อค่ะ เจ้าบ่าวจะถือเป็นพานธูปเทียนแพก็จะมีความหมายเป็นการคารวะฝากเนื้อฝากตัวผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายลำดับต่อไปเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่นั่งก่อนนะคะ พานขันหมากนะคะขันหมากเอกค่ะ ทั้งหมดสามพานยืนด้านข้างนะคะ ขอเพื่อนท่านหนึ่งมาอยู่ข้างคุณแม่ค่ะขอคนสวยด้านหนึ่งค่ะ
จะได้เสมอกันคนเดียวคนเดียวครับ ขอขออนุญาตขยับทางขวานิดนึง อ่ะคุณคุณแม่คุณแม่หันทางนี้ครับคุณแม่หันทางนี้ ถอยหลัง
เรียนเชิญพันจ่าอากาศเอกสุต้อนรับท่านด้วยค่ะ